ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเชนนะครับผม
นายนายค่ะ
ครับผมแล้วก็อินทัชนะครับ พวกเรามาจากซีรีส์เรื่อง
Bitter Sweet Series ค่ะ
Bitter Sweet The Series ครับ
บิน เอ่อ บินแล้วก็ไปเที่ยว แล้วก็ แล้วก็
น่าจะอย่างนี้เลย
เอ่อเอ่ออะไรดีวะอะอะไรดีวะ บิน เอ่อ ไปไปกลับกลับบ้านครับผม <laughs> จริงเหรอเลยเวลาแล้วเหรออ่าลีมินโฮอยากชื่อ
เลยแล้ว
จองกุ๊กอยากชื่ออ่าซองคังครับผมเขาหล่อฮะ เราติดตามผลงานเขาอยู่ใช่
อันนั้นอยากได้หน้าตาด้วย
อยากได้หน้าตาแบบเขา
ไม่ใช่แค่ชื่อ
โอ้ยอันนั้นเราเขาเป็นระดับไอดอลของผมไงใช่เอ่อใช้เท้าไหมใช้ใช้เท้ายกขึ้นมา
เท้าคนอื่นด้วย
เอ๊ะ <laughs> ใช้ใช้เอายืมมือคนอื่น
เท้าคนอื่น
แล้วก็อ่าแปรงแปรงแปรงอ่าขัดหัวแปรงขัดหัวครับผม
เออ
อยากเป็นอมตะครับผม อ่า แล้วก็อยากอยากทำให้ตัวเองรวย แล้วก็อยากทำให้อ่าครอบครัวเนี่ยเป็นอมตะมีความสุขที่สุดนะโอ้เมนูอาหารอะไรอะครับ น่าจะเป็นเอ่อเอ่ออะไรดีวะ
อร่อยอร่อยแน่
เอ่อเอ่อเอาเอาอะไรดีวะอ่าเหมือนกับเค้กแล้วกันครับ เป็นคนชอบกินเค้ก แล้วก็เหมือนกับแซลมอนแน่อ่าแล้วก็เหมือนกับเนื้อ เนื้อพวกเนื้อ เอ ไฟ เอ โฟร์ แล้วกันครับเออว่ามีความละมุนละมุนหน่อย จงบอกว่าคิดถึงเป็นห่วงแล้วก็ห่วงใยครับอ่าได้อันนี้คือแบบง่ายเลย
กางร่ม
เออ
อยู่ใน
ให้ผู้ชาย ให้ผู้ชายผู้ชายมันเอางี้ให้
อยู่ อยู่ใน <laughs> ก็อยู่ใน อยู่ในที่ที่ไม่มี อยู่ในในที่ในเนี้
อยู่ในที่ร่ม
อยู่ในเต็นท์อยู่ในเต็นท์อยู่ในที่
ยเขาเรียกว่าอะไรอะเออ
ในอาคารในอาคาร
ร่ม
แล้วก็
แห่นางแมวไปจบ
<laughs> เขาบอกถ้าฝนตกแล้วไม่อยากให้เปียกไง
อ๋อ
ก็หลบ
หลบฝนหลบฝนหลบฝน
ถ้าถ่ายรูปที่คิดว่าตัวเอง
ทำบ่อยที่สุดอ่ะหนึ่งสองสามเออหนึ่งอีกลูกหนึ่งเออ
ทำบ่อยที่สุด หนึ่ง สอง
เออบ่อยเหรอ
สามเออ
เสื้อเสื้อผ้า
อะไรเอ่ย
อัลบั้ม
ครับผม
เกาหลี
อ่าสอง
อ่า ของกินของกินพูดเลย
เออใช่ของกิน
อ่า
Beautiful เอ็น ซี ที Dream
อะไรนะซีรีส์ฟูด้วยเหรออ๋อ
Beautiful เอ็น ซี ทีเอ็นซีที Dream
ได้ยินนึกว่าวงพี่ซีรีส์ฟู
อืม
อะไร
อืมนึกชื่อไม่ออก
มันนี่เหรอ
มันนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันนี่
อะไรอ่ะ ถ้าถ้าเต้นไปก่อน
ทุกเพลงที่เป็น เอ็น ซี ที Dream หมดเลย โอเค
อ๋อ
ฟังหมดหมดเลย
เริ่มเลย
สตรอเบอรี่ช็อกโกแลต chunk
ทุเรียน
ไม่
<laughs>
cookie and cream แล้วก็ dark chocolate
อ่าเป็นคนดักดัก
แน่นอนหันหลังหนี ตอบว่า สวัสดีค่ะ
เออ
มีแฟนแล้วค่ะ
เฮ้ย
เออ
แล้วก็เมินไปเลย
เออ
ที่เราจึ้งเลยฮะได้ทองครับหนึ่งได้เลโก้ครับแล้วก็ต้นไม้ครับอยากกินเสือก่อนเลยครับไม่ได้ครับแล้วสู้ครับวิ่งหนีครับถามว่าอวยพรแบบอธิษฐานเอาอธิษฐานเอาเด้อ
นึกว่าโยนทรายในตอนแรกนึกว่าแบบ
เดี๋ยวจะโดนโป้งครับ <laughs> โดนจุ๊บฮะเอ้ยโดนกอดครับผมเอ้ยเป็นทองหยอดครับอ่าเป็นขนมใส่ไส้ครับ
ใส่เอาไว้สอดไส้ใส่ไส้
แล้วก็เป็นขนมชั้นฮะก็คือรู้ใจเราฮะจะเขินแล้วก็น่ารักครับเพราะน่ารักก็ทำให้เราเขินอันสุดท้ายเหรอเป็นคนจิตใจดีครับสาระสาระเออเขียน เอส โอ เอส ครับบนเกาะแล้วก็เอาไม้มาทำเป็นแพครับแล้วก็สุดท้ายก็อธิษฐานเอาเด้อ
สายอธิษฐาน
ก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่อง Bitter Sweet The Series ด้วยนะพวกเราสามคนนะครับก็ตั้งใจทำงานกันมากนะแล้วก็ทุก
ครับ
ใช่
คนเนี่ยเต็มที่กันมากก็เดี๋ยวมีผลงานเนี่ยมาให้แฟนๆได้ติดตามแน่นอนครับอ่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ ค่ะก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง Bitter Sweet ด้วยนะคะ ก็ยังไง ตอนนี้ก็เร็วๆนี้เราจะเริ่ม
ใช่
ทุกๆอย่างจริงๆเริ่มไปแล้วแหละ แต่ว่าจะเริ่มแบบเต็มตัว
มันจะถ่ายน่าจะแบบช่วงต้นปีครับมกรา
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยเพราะว่าทุกคนแบบตั้งใจมาก
แล้วก็ของผมก็มี Bitter Sweet นะครับ แล้วก็ My Engineer Season สองนะครับผม
ก็ฝากติดตามกันด้วยใช่
ๆ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบอยู่กับเรามาตั้งแต่แรก
ใช่ใช่ค่ะ
ๆด้วย
ใช่ครับ
ที่ไม่เคยทิ้งกันเลย
ที่ติดตาม ครับผม
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ